ที่เอามาให้พี่น้องดูวันนี้หรือท่านที่เคารพดูวันนี้ที่มาอบรมกันเนี่ย พอดอนี่ผมมีครบเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยผมมีหมดพอดอผมมีแต่ผมไม่ใช้เอาไม่ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆพอดอซองพอดอน้ำก็มีนี่ พอดอน้ำนี่ พอดอแปด อี เอ็ม กระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กเยอะแยะ มี อี เอ็ม เทียมก็มี อี เอ็ม จริงก็มีนี่มีหมด วันนี้ ทำเอง ทำเองทำเองผลิตขึ้นมาใช้เองแล้วสะอาด จะสะอาดแค่ไหนได้ผลแค่ไหนอยู่ที่ท่าน ผู้ทำเอง อยากจะตั้งชื่อยังไงตั้งไปเลยผมตั้งแล้ว เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส เนี่ยผมตั้งอยู่ที่แผ่นโฆษณาข้างๆอ่ะแผ่น ไอ้คัดเอาผมอ่ะนิด แผ่นผ้าใบเอาทีนี้ หาภาชนะที่สะอาดมาหนึ่งใบการทำจุลินทรีย์ผลิตจุลินทรีย์ขึ้นมาเนี่ยภาชนะที่สะอาดเนี่ยล้างน้ำสะอาดความตากแดดถ้าแดดยังยิ่งดี ให้มันแห้งสนิท จะใช้โถอย่างนี้ก็ได้หรือจะใช้กะละมังถ้วยจานอะไรได้หมดถ้วยชามที่พอจะ ผสม ให้เป็นจุลินทรีย์แล้วเพื่อจะไปหมักเนี่ย เอาต่อไป อาหาร ของจุลินทรีย์ ที่หาได้ง่ายที่สุดราคาถูกที่สุด ไม่มีอะไรเกิน มาแล้ว ไหนใครคิดว่าหายากเหลือเกินเนี่ย ไหนใครว่าส้มโอยกมือ ใครว่าส้มโอข้างหลังเห็นไหมอะไรเนี่ยเรียกอะไรเนี่ย ใครต้องสั่งซื้อจากอเมริกาบ้างเนี่ย ลูกหนึ่งใครว่าถึงร้อยบาทบ้างไหมเนี่ย ผลหนึ่งหน่วยหนึ่งลูกหนึ่งมันเท่าไหร่เนี่ยผมว่าไม่เกินยี่สิบบาท สิบบาท มะพร้าวใหญ่กว่านี้ก็ได้มะพร้าวเล็กกว่านี้ก็ได้แต่ดีที่สุดคือมะพร้าวน้ำหอมนั่นแหละ นครปฐมกาญจนบุรีเราเยอะแยะไป เอาสดๆอย่าเอา อย่าเอาที่มันเน่าแล้วแค่นั้นแหละมันจะเป็นมะพร้าวแก่ก็ช่างมันไม่เป็นไรเอามาแล้วก็มาผ่าหัวผ่า เอาน้ำออกมาเอาทีนี้ผมผ่าไปแล้ว ผ่าเสร็จเรียบร้อย เทน้ำมะพร้าวลงไปในโถที่เตรียมเอาไว้เนี่ยหนึ่งผลหนึ่งหน่วยหนึ่งลูกเทลงไป ในน้ำมะพร้าวนี่มีน้ำตาล มีไขมัน มีวิตามิน มีเกลือแร่ มีเอนไซม์สำหรับไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไปเลี้ยงเชื้อเพาะเชื้อจุลินทรีย์ภาษาฝรั่งเรียกว่าไซโตไคนินชื่อมันเป็นอย่างนั้น ไซโตไคนินคืออาหารเลี้ยงเชื้อ ในกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาไปผสมกับวุ้นขาวๆเอามาใส่ขวดเล็กๆแล้วก็ตัดยีนจากกล้วยไม้ราคาแพงมาเซนึงใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณยี่สิบกว่าวันออกมาสองร้อยกว่าต้นเล็กๆเขาเรียกว่าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ไอ้น้ำมะพร้าวนี่แหละท่านที่เคารพมันเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อชั้นเยี่ยม เราเอามาเลี้ยงจุลินทรีย์ น้ำมะพร้าวหาง่ายมาก ทีนี้น้ำมะพร้าวเมื่อมันอยู่ในลูกมะพร้าวเนี่ยอยู่ไปนานๆอยู่บนต้นเนี่ยแล้วมันก็เริ่มสร้างเนื้อมะพร้าวขึ้นมาขาวๆเนี่ย พอสร้างเนื้อมะพร้าวสร้างไปสร้างมาสร้างจาวมะพร้าวกลมๆอยู่ในลูกมะพร้าวเนี่ย พอสร้างจาวมะพร้าวเสร็จสร้างหน่อมะพร้าวอีก สร้างรากมะพร้าวอีกแล้วก็เอามะพร้าวลูกนั้นมาปลูกเป็นมะพร้าวพันธุ์ ฉะนั้นในน้ำมะพร้าวนอกจากจะมีน้ำตาลไขมันวิตามินเกลือแร่แล้วยังมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่เยี่ยมยอดมากจุลินทรีย์ตัวนี้มันจะอยู่ในน้ำมะพร้าวนี่แหละมันอยู่กับรากมะพร้าวลึกๆเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชื่อสังเคราะห์แสงแต่ไม่ชอบแสงไม่ชอบแสงสว่าง เวลาเอาไปหว่านใส่ไร่ใส่นาทำเป็นปุ๋ยน้ำไปฉีดพ่นทำเป็นปุ๋ยก้อนปุ๋ยเม็ดไปหว่านใส่ไร่ใส่นาเวลามันออกจากปุ๋ยก้อนแล้วมันจะมุดดินลงไปหนีแสงสว่าง นี่คือธรรมชาติของมัน และมันมีความทนทานต่อความร้อนเป็นเยี่ยมห้าร้อยองศาเซลเซียสเนี่ยมันอยู่ได้เลย ฉะนั้นเมื่อเราทำจุลินทรีย์น้ำขึ้นมาแล้วไม่อยากให้หม้อน้ำรถยนต์เรา เป็นสนิม หรือไม่อยากให้ความร้อนมันขึ้นเร็วอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้เคมีเอาน้ำจุลินทรีย์ตัวเนี้ยประมาณสักหนึ่งแก้วใส่รวมกับน้ำลงไปในหม้อน้ำรถยนต์ได้เลย และจุลินทรีย์ตัวนี้ไม่มีตาย มันทนความร้อนได้ถึงห้าร้อยองศาเซลเซียส ทางวิชาการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว และไม่ต้องหายากเย็นเลยมันอยู่กันรากมะพร้าวรากต้นตาลอยู่ใต้หนองน้ำลึกๆใต้โคลนตม ทีนี้เราหาง่ายที่สุดก็คือเอาน้ำมะพร้าวมา มันก็อยู่ในน้ำมะพร้าวนั่นแหละ แล้วจะรู้ตัวได้ไงว่าเป็นน้ำไอเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเวลาผมเอามาทำเป็นหัวเชื้อปั้นเป็นก้อนจุลินทรีย์ขึ้นมาเนี่ย ต้อง ลำผสมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ประมาณเดือนสองเดือนผ่านไป ผ่าซีกออกมาเจอตัวมันเลย สีม่วงแดงเนี่ยคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่มันนิ่งมันเข้าสปอร์ เรียกว่ามันนิ่ง เวลามันทนเวลาโยนลงไปในไร่ในนาในสวนลงไป ถังส้วมลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย มันจะละลายตัวออกมา อาหารของมันคือสิ่งโสโครกสิ่งปฏิกูลทั้งหลายแหล่สิ่งที่เหม็นเหม็นเน่าเน่าคืออาหารโอชะของมัน เมื่อเจออาหารแล้วมันไปย่อยสลายแตกกระจายตัวไปอีกจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดจากแปดเป็นสิบหก ภาษาฝรั่งเรียกว่า binary fission คือแตกตัวเป็นสองสี่หกแปดไปเรื่อยๆเต็มสระเต็มหนองเต็มคลองเต็มบึงเต็มไร่เต็มนาไอจุลินทรีย์ตัวนี้ทำให้น้ำดำดำ ขุ่นขุ่นข้นข้นใส ไอจุลินทรีย์ตัวนี้ทำให้มูลสัตว์ที่เอามาทำปุ๋ยเนี่ยเหม็นสาบเหม็นเน่า มูลไก่มูลวัวมูลหมูเหม็นเหม็นเน่าเน่าถ้าเจอจุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไปหายเหม็น จุลินทรีย์ตัวนี้ไปเจอก้อนดินแข็งแข็งดินดันดานในไร่ในนา ไปย่อยสลายให้ดินร่วนออกมา ไปปลดปล่อยปุ๋ยเก่าๆที่ใส่มาไม่รู้ปีมาโว้ปีไหนใส่ปุ๋ยลงไปทับถมลงไปไอ้เม็ดดินก็อัดแน่นเข้าไปกอดเนื้อปุ๋ยเอาไว้ไม่ยอมออกมาสักทีฝนตกยังไงก็ไม่ออกมาน้ำละลายก็ไม่ออกมา จุลินทรีย์ตัวนี้เมื่อหว่านลงไปแล้วมันจะไปย่อยสลายก้อนหินก้อนหินก้อนดิน ปุ๋ยละลายออกมา ฉะนั้นวันนี้มารู้จักจุลินทรีย์ตัวนี้จะช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างมากมาย ฉะนั้นต้องหายากไหมไม่เคยยากเลยมันมากับน้ำมะพร้าวอย่างที่ว่ามาให้ฟังแล้ว อ้าวเมื่อได้น้ำมะพร้าวมาแล้วเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์และเป็นอาหารจุลินทรีย์แล้วก็มีจุลินทรีย์แถมมาอีกตัวหนึ่งคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่อย่างแสดงให้ดูนี่ที่เอาเป็นสีม่วงแดงเนี่ยมันเข้าสปอร์อย่างเงี้ย อ้าวต่อไป ไปเอาจุลินทรีย์จริงๆมาอีกหนึ่งขวด มีขายในท้องตลาด สะอาดด้วย มันจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างมันไม่ต้องไปอ่านบอกเอานมเปรี้ยวหนึ่งขวด ใครว่าไม่มีจุลินทรีย์เอาหัวชนฝาเลยเถียงเลย ใครทำนมเปรี้ยวขายมันจะต้องมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสสเตรปโตคอคคัสลิวโคโนสต็อกเนี่ยชื่อของมันไอ้คัดคัดคอกคอกตัดตัดเนี่ยชื่อมันเท่านั้นแหละ พอไอ้สมชายไปเจอทีหลังไอ้บุญมีก็ไปเจอทีหลังไม่มีจุลินทรีย์บุญมีสักทีมีแต่จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสไอ้แลคโตบาซิลลัสไปเจอก่อนมันใส่ชื่อมันเลย แลคโตบาซิลลัสมีหน้าที่กินเชื้อโรค ฉะนั้นเวลาท่านตื่นนอนแต่เช้ามาเนี่ยรู้สึกปวดมวนท้องอย่าเพิ่งกินยาธาตุอย่าเพิ่งกินยาธาตุ ไปหานมเปรี้ยวมาดื่มหนึ่งขวด เมื่อวานนี้กินอาหารสุกๆดิบๆเหลืองลืมไปเลยปวดมวนท้องอาจจะมีเชื้อราเชื้ออะไรอยู่ในกระเพาะ พอดื่มนมเปรี้ยวเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะไหลลงไปตามกระเพาะอาหารเข้าไปตามลำไส้ต่างๆนานาพอไปเจอจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคไอ้จุลินทรีย์ดีๆนี่ไล่เขมือบ อาการปวดเสียดแน่นท้องเริ่มหายเริ่มเบาบางลงเริ่มเบาบางลงเริ่มเบาบางลงเพราะไอ้ตัวกินเชื้อโรคนี่มันอยู่ในนมเปรี้ยว เนี่ยของง่ายๆแล้วเมื่อก่อนนี้ทำไมมาบอกกันจะมาบอกได้ไงเพิ่งเห็นหน้ากันวันนี้ อย่างที่สองเรียกว่าสเตปโตคอคคัสชื่อมันสเตปโตคอคคัสเนี่ย ทางวงการแพทย์เนี่ยสกัดมาเป็นยาสเตปโตไมซิน ไอยาสเตปโตไมซินนี่แก้แผลฝีหนอง และมีขายเป็นในท้องตลาดเนี่ยในร้านยาเยอะแยะเลย ขอประทานตัวเอ่ยนามเขาสักหน่อย พีซีไมซิน ฮีโร่ไมซินออริโอไมซินโคบานไมซินนี่วามทุกไมซินไมซินจะไม่ได้เสียเปรียบกัน มันก็ไปจากสเตปโตคอคคัสนี่แหละ ทีนี้เมื่อเราใช้สเตปโตคอคคัสเอาไปเป็นน้ำหมักน้ำจุลินทรีย์น้ำปุ๋ยน้ำอะไรต่างๆเอาฉีดใส่ต้นไม้ปั๊บนี่เหมือนเราปลูกฝีเหมือนเราปลูกฝีต้นไม้มันซึมเข้าไปในเซลล์ของต้นไม้แล้วต้นไม้ต้นนั้นมีภูมิคุ้มกันโรคทันที โรคอะไรก็ไม่เข้ามาใกล้เพราะอะไรเพราะมันมีสเตปโตคอคคัสอยู่ในตัวมันแล้วอยู่ในใบมันแล้วอยู่ในรากมันอยู่ในต้นมันอยู่ในผิวมัน อ้าวต่อไปไอ้ลิวโคโนสต็อกเนี่ยชื่อมัน อีกตัวที่สามเนี่ยทำให้นมเปรี้ยวหอมน่าดื่ม ถ้าว่านมเปรี้ยวไม่หอมไม่หวานน่าดื่มนี่ไม่มีใครซื้อทานไม่มีใครซื้อดื่ม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปุ๋ย จะไม่เกี่ยวได้ยังไงกับปุ๋ยไอ้ทุกวันเนี่ยที่เขาไม่อยากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพเพราะอะไรเพราะมันเหม็นติดมือ พอทำออกมานี่บางทีหนอนตัวเยอะเต็มไปหมดเลยยั่วเยี่ยเลยไม่ว่าเป็นน้ำหมักขึ้นมาหรือทำเป็นปุ๋ยเนี่ยเวลาเอามือไปล้วงไปจับกำปุ๋ยขึ้นมาหว่านใส่ต้นไม้เนี่ยเอามาดมมือติดมืออีกเหม็นไปล้างมือแปดตลบดมเองก็เหม็นแปดตลบอีกเหมือนหยิบกะปิเนี่ย เฮ้ยใช้ปุ๋ยเคมีดีกว่าไม่เหม็น ใช้ปุ๋ยเคมีเหมือนเดิมดีกว่าสะอาดไม่เหม็นนี่เป็นอย่างนี้แต่วันนี้ท่านที่เคารพจะเจอกับปุ๋ยหอม นั่งไปไปดีๆเดี๋ยวจะทำปุ๋ยหอมให้ชม ว่าแล้วก็เปิดหนึ่งขวดยี่ห้อไหนก็ได้แล้วเปิดหนึ่งขวด มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเป็นทุนแล้วอยู่ในน้ำมะพร้าวละหนึ่ง มีแลคโตบาซิลลัสสเตปโตคอคคัสลิวโคโนสต็อกอีกสามบวกกันไปเป็นสี่อย่าง ตามลงไป ต่อไปการทำชีวภาพนี่ คำว่าจุลินทรีย์นี่นอกจากจะมีแบคทีเรียแล้วยังมียีสต์ ยังมียีสต์ยังมีรา โบโตซัวเหล่านี้เป็นจุลินทรีย์ทั้งนั้นหัวหน้าใหญ่มันเรียกว่าจุลินทรีย์แบ่งลูกน้องไปเลยเป็นแบคทีเรีย หรือภาษาไทยเราแบคทีเรียอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็เป็นยีสต์ต่อมาก็เป็นรา อย่างเงี้ยเอาต่อไปยีสต์ ต้องเอายีสต์ที่สะอาดที่ คนเราดื่มได้ทานได้ ยีสต์ถ้าเราไปซื้อจากกระทรวงเกษตรเนี่ยซึ่งโรงเหล้าชุมชนใช้กันประจำเลยทุกวันนี้ยีสต์เหลวยีสต์แห้งซื้อมากิโลละสองพัน เอามาสามผสมกับกากน้ำตาลผสมกับน้ำปิดฝาหมักไว้เจ็ดวันแล้วเอาไปกลั่นมาเป็นเหล้าขาวเหล้าขาวกากน้ำตาลทุกวันเนี่ยถ้าไปซื้อจากกระทรวงเกษตรกิโลสองพันเราไม่ต้องไปซื้อมากมายขนาดนั้นเราลงทุนน้อยๆแต่ได้ผลผลิตมากได้ผลผลิตดีสะอาดคืออะไรง่ายๆ ไปหาข้าวหมากมาหนึ่งห่อใครไม่รู้จักข้าวหมากบ้าง ใครไม่รู้จักน้องชายสาโทบ้าง ข้าวหมากหอมหอม หวานหวาน ไม่ต้องเอาเม็ดข้าวเหนียวใส่ลงไปเอาเฉพาะน้ำหวานหวานของข้าวหมากซึ่งมันมียีสต์มากๆเนี่ยหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนกินข้าวเนี่ยใส่ตามลงไป ได้แล้ว ห้าอย่างแล้ว มากับน้ำมะพร้าวสังเคราะห์แสงอยู่ในนมเปรี้ยวสามอย่างเป็นสี่ ลงไปกับเป็นยีสต์จากน้ำก็มาเป็นห้า ต่อไป การหมักจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยถ้าเจอแสงมากๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกตัว จะไม่ค่อยแตกตัวจะไม่ย่อยสลายอะไรต่างๆจะไม่ค่อยมีปฏิกิริยาทำงานอะไรต่างๆถ้ามี สีดำหรือถ้ามีสีชามาเคลือบมาบังมัน ถ้าเป็นบริษัท อี เอ็ม เนี่ยเขาใช้กากน้ำตาล ผสมหมัก แล้วมันจะแตกตัวเร็วแต่เราทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ใช้เองวันนี้เราไม่ต้องใช้กากน้ำตาลอ่ะเราใช้กากใช้น้ำตาลทรายผงน้ำตาลทรายแดงนี่ก็ได้ หรือน้ำตาลมะพร้าวอย่างนี้ก็ได้น้ำตาลมะพร้าวแดงนี่ก็ได้แต่เพื่อความรวดเร็ว เข้าไปในครัว ไปคว้ามาเลยไอ้ที่ใส่กับผัดไทยใส่กับผัดหมี่อะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ย เขาทำให้คนบริโภคทำให้คนกินคนใช้มันไม่มีความสกปรกดอกเพราะว่าเราเอามาเลยซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานหนึ่งช้อน ใส่ลงไป เมื่อใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากัน มันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน มันก็จะพลางแสงให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อยู่ในน้ำมะพร้าวเนี่ยเนี่ยมีที่ไปที่มา แล้วทำไมต้องใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะมันสะอาดเท่านั้นเลยน้ำมะพร้าวนี่ก็สามารถดื่มได้เป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มได้ นมเปรี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงว่าดื่มกันหรือไม่ น้ำหวานของข้าวหมากนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยมากทุกคนเคยดื่มเคยทานกันมาแล้ว ไอ้น้ำซีอิ๊วดำนี่ไม่ต้องพูดถึง กินผัดไทยราดหน้ากันมาทุกคน แล้วมันมีอะไรสกปรกบ้าง ยกมือกันมาที่มันมีอะไรสกปรกบ้าง ไม่มีใครยกมือแสดงว่าสะอาดทุกคน ต่อไปหมักในขวด ขวดก็หาขวดน้ำเปล่าๆนี่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากซื้อน้ำมาดื่มกันเหลือขวดเก็บไว้ต่อไปนี้อย่าไปทิ้งเป็นของเก่าขายไปก็ไม่ถึงสลึง เอามารีไซเคิลเอามารีไซเคิลหรือ reuse แล้วจะใช้ใช้ใหม่ ล้างให้สะอาดซะก่อน เสร็จแล้ว คนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วทั้งน้ำมะพร้าวทั้งนมเปรี้ยวทั้งน้ำหวานของข้าวหมากทั้งน้ำ ซีอิ๊วดำ แล้วก็เทใส่ขวดลงไป เหลือช่องว่างเอาไว้ ตอนนี้รู้สึกว่าขวดมันจะโตไป ถ้าท่านมีมะพร้าวสักสองขวดอาจสักสองใบสองลูกเอามาใส่ได้ทีนี้ถ้ามันมากไปเยอะก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปหน่อยก็ได้น้ำสะอาดสะอาดเติมเข้าไป ให้มันเหลือช่องว่างประมาณสักหนึ่งฝ่ามือ เอาแต่นี้ถ้าเปิดไปเงี้ยแล้วจะวางให้เป็นชั้นให้ดูขณะที่ผมบรรยายไปจะยกขึ้นมาชูให้ดูมันจะเป็นชั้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 นขึ้นมาไหม มะพร้าว สี่ผลสี่ลูกหมักครบเจ็ดวันแล้วปิดฝานี่ไว้ในร่มให้ครบเจ็ดวันนะนะอย่าเปิดฝาอย่าให้เด็กน้อยมาเปิดเล่นเชื้อโรคมันจะลงมันไม่เป็นสักทีปิดฝาให้สนิท ไม่ต้องกลัวระเบิดเหลือช่องว่างไว้แล้ว เก็บไว้ในร่มอย่าไปตากแดดมันจะได้เป็นเร็วมันจะได้แยกย่อยสลายกระจายตัวเร็ว เพราะตัวมันขึ้นมาเองเร็วพูดง่ายๆ อันนี้เป็นแล้ว ครบเจ็ดวัน น้ำมะพร้าวสี่ลูก นมเปรี้ยวสองขวด ซีอิ๊วช้อนหนึ่ง เราต้องการสีมันจางกว่านี้ก็ใส่ครึ่งช้อนได้ไม่มีปัญหา หลังจากครบเจ็ดวันแล้วเปิดฝามาดมดู หอมมาก ไม่หอมได้ไงมีแต่ของดีทั้งนั้น หอมหวนลันจวนใจ ดมข้างไร มันอดใจไม่อยู่ เลยชิมมันดูสักหนึ่งฝา เปรี้ยวหวานหอมกลมกล่อม ใครไม่เคยดื่มไม่เคยกินอย่ากินอย่ากิน ถามผมว่ากินเป็นกินเป็นมานานยังถามผมว่ากินเป็นมานานยังประมาณสิบสองปีเพิ่งหัดกินได้เป็นมาสิบสองปีเพิ่งหัดกิน กินแล้วมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ร่างกายมันก็รู้สึกว่าก็ดีเนี่ยปีนี้ก็เข้าหกสิบสองแล้วใกล้จะเข้าหกสิบสามแล้วเนี่ยเสียงยังแก่นอยู่เลยเนี่ย ฉะนั้น เมื่อครบเจ็ดวันแล้วกลายเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เข้มข้นมาก เมื่อได้หัวเชื้อมาแล้วจะทำอะไรกันเนี่ยสบายมากจะไปหมักเป็นฮอร์โมนออกมาจะไปทำน้ำสกัดชีวภาพออกมาจะไปทำเป็น ปุ๋ยน้ำชีวภาพน้ำสกัดชีวภาพเอาไปหมักเศษอาหารเอาไปหมักผลไม้เอาไปหมักสมุนไพร เอาไปหมักปลาหมักเอาไปหมักหอยเชอรี่นี่หัวหน้ามันหัวหน้าใหญ่มันขึ้นมาแล้วนี่ ถ้าไม่มีตัวนี้ไปช่วยหมักยากเป็นนาน ไปอาศัยเป็นน้ำตาลอย่างเดียวนานมาก จะใช้เวลาเป็นเดือนผมหมักทุกอย่างเนี่ย นะเร็วที่สุดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็น <coughs> ประธานโทษนานที่สุดยี่สิบเอ็ดวันสามอาทิตย์แค่นั้นเอง เป็นหัวเชื้อตัวแรกเรียกว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์ เอส เอ็ม เอส ที่ผมตั้งชื่อไว้เนี่ย S ตัวหน้าคือ super M microbial วัตถุจุลินทรีย์ S ตัวหลังสามารถชื่อผมเอง เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่ส่งทางจอหน้าโทรศัพท์ มันคนละอันกันมันคนละ เอส เอ็ม เอส แล้วได้หัวเชื้อตัวที่หนึ่งขึ้นมาแล้วต่อไปจะทำยังไง